ใครมีฟันก็รักษาไว้ดีๆนะแปรงฟัน สมัยก่อนหลวงตาไม่ค่อยได้แปรงฟัน เพิ่งมาแปรงตอนฟันไม่มีนี่แหละ พอรู้แล้วว่าโอ้นะแปรงอย่างน้อยวันละสี่ครั้งก็ดีนะ จริงสามครั้งเนี่ยสามครั้งอย่างน้อยสุด ฟันเราจะไม่มีปัญหาเนาะ หลวงตาเนี่ย หรือจะเป็นเพราะหลวงตาเนี่ย เปลี่ยนแปลง มันถึงปวดฟัน เพราะว่าปกติหลวงตาใช้แปรงของ กิฟฟารีนไง ทีนี้มีคนมาเปลี่ยนแปลง ก็ <laughs> เลยเริ่ม <laughs> มันหาสาเหตุอยู่เนี่ย <laughs> รู้จักคำว่าเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงแปลงสีฟันนะเปลี่ยน นะ เออนะ นะ ก็เลยว่าจะไม่ลงมานะ แต่ก็ลงมา คงกินอะไรยากนอกจากข้าวต้ม มันเคี้ยวไม่ได้ปวดโยกทั้งทั้งแถบเลย เนาะช่างหัวมัน เดี๋ยวจะเสียเปรียบไอ้จ่อย ไอ้จ่อยบอก ขนาดตายมันยังหัวเราะเลยใช่ไหมอันนี้ปวดฟันเลยนะ เออเออ ลองดูสักตั้งเลย จะขนาดไหนวะ ใจสอบพระซิวไปไม่ได้นะ นัก ปฏิบัตินักภาวนาเนี่ยนะ เมื่อเช้านี้ลงไปเมื่อกี้นี่แหละอยู่ที่ครัวนานแล้วไม่ค่อยได้ลงไปครัวเนาะนานๆทีไปแวะดู อ่า อ่าก็มี เรื่อง ให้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 เกิดปัญญา เนาะ หลวงตาคิดว่า ตั้งแต่ก่อตั้งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาทุกคนก็จะมองไปหลายๆมิติแต่ละความคิดแต่ละเหตุผลของคน บุคคลใดๆนั้นๆเนาะ เออ ตั้งแต่หลวงตาเริ่ม ก่อตั้งบ่อน้ำพระอินทร์มา มีสิ่งหนึ่งที่หลวงตากล้ารับประกันเลย อ่ะ คือไม่เคยทำให้คนอื่นเดือดร้อนอดอยากเลย นะ ไม่เคยมีสักครั้งเลย เนาะไม่ว่าจะน้อยหรือมาก นะ อ่า สิ่งที่หลวงตามีให้ก็คือกำลังใจด้วย นะ เออ แล้วไม่เคยไปเรียกร้อง ไม่เคยไปแทรกแซงนะ อ่า อ่า นะใครเลยเนาะ อ่าแล้วก็เรื่องของแม่ชีหลวงตาก็ไม่แทรกแซง เป็นหน้าที่ของแม่ชีเจิ้น นะ ถ้าหลวงตาลงไปอ่า แทรกแซงเขาก็ทำงานลำบากอยู่กันลำบากหมู่คณะเนาะมีอะไรก็คุยกันเองนะนะ โดยครอบครัวด้วยความรักด้วยความเมตตาคุยกันเนาะด้วยเหตุด้วยผล นะ อ่าอย่าอย่าพยายามเอาอารมณ์เป็นหลักให้เอาสติปัญญาเป็นหลัก จริงไหม อ่ะส่วนเรื่องพระก็ครูบาทุยเห็นไหมหลวงตาก็ไม่ได้ไปแทรกแซงอ่าอย่างครูบาต้น หลวงตาก็ไม่ได้นั่น แกก็ทำงานของแกจริงไหมครูบาทุยก็ทำงานของครูบาทุยไปเห็นไหม หลวงตาไปแทรกแซงเขาเขาทำงานได้นะจริงไหม ครูบาชัยครูบาโย่งหลวงตาก็ไม่เคยไปแทรกแซงนอกจากมันอ่านั่นก็บอกเออเอาตรงนี้มาทำนะตรงนี้อย่างเงี้ยแค่เนี้ยแค่ไปออกความเห็นแต่จะให้ไปว่าเอออย่าทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่ ไม่ได้นะ หลวงตาก็ไม่ไม่เคยเข้าไปยุ่งอะนะ นะ ต่างคนต่างทำหน้าที่เห็นไหมส่วนคนจะวิพากษ์วิจารณ์ นะ ตามสบายคนมันต้องวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว จริงไหม อ่า บางคนไม่ทำอะไรนะเกิดเป็นชีวิตคนมา อันนั้นเป็นธรรมะ อ่ามีแต่หาเรื่องจับผิดตำหนิติเตียนหาแต่เรื่องยุ่งวุ่นวายให้ตัวเองให้คนอื่น เนาะ สร้างแต่ปัญหาก็มีเกิดมาเพื่อสร้างปัญหาแต่เราเกิดมาเพื่อทำลายปัญหาเพื่อแก้ปัญหา นะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะหาปัญหานะ เออนะ บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยนะ ตั้งมา เท่าปัจจุบันในครบห้าปีเนาะ หลวงตาว่าหลวงตาพอใจ นะ หลวงตาไม่ได้ต้องการอะไร มากไปกว่านี้ละ คือหลวงตาได้ทำหน้าที่ของเรา นะ จริงไหม ทำหน้าที่ของหลวงตาตามที่ทำได้ นะแล้วก็จะทำเต็มที่ด้วย นะ ส่วนหลวงตาจะลงไปยุ่งกับทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ เนาะ เพราะว่าหน้าที่ของเราก็คือภาวนาปฏิบัติเนาะแค่นั้น นะแล้วก็ไม่ต้องมาแบ่งหลวงตาด้วย นะ จริงไหม อ่าเพราะฉะนั้น อ่า หน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ทีนี้พูดถึงเรื่องธรรมะคือหน้าที่หลวงตาก็จะทำหน้าที่ของหลวงตา อ่า หน้าที่ของหลวงตาคืออะไร ฮะ ที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ พึงมีพึงได้ตามอัตภาพ อ่าจริงไหม ว่าครัวเนี่ยจะไปยังไงตื่นมาท้องมันต้องอิ่ม ฮะ จริงไหมน้ำไม่ไหล ไฟไม่มา นี่นี่เห็นไหม อ่า เห็นไหม นั่นคือหน้าที่ ที่หลวงตาต้องหา ตรงนี้มา อ่า อ่าไม่ใช่พูดแบบ คนโง่ๆพูดว่าเอ้ยพระไม่ต้องมีตังค์ กูก็ไม่มีจริง ฮะ มีก็เหมือนไม่มี แต่ไม่มีก็ต้องทำให้มันมีไม่ได้ถ้าไม่มี ฮะ ฮะ เพราะว่ามันต้องกิน ฮะจริงไหม อ่า อันนั้นพูดไม่ใช่สัจธรรม นะสัจธรรมต้องเป็นความจริง ฮะความจริงมันเป็นอย่างนี้ คนที่พูดหลอกลวงอ่ะพูดสิ่งที่ไม่เป็นไปไม่ได้นะนั่นแหละเรียกว่าพูดไม่จริง ฮะ จำไว้ ไปบิณฑบาตใช้รถวันละยี่สิบกว่าคันสามสิบคันจริงไหม ค่าสึกหรอค่าน้ำมันนี่หน้าที่หลวงตา ต้องหามา ฮะ จริงไหม อ่า นั่น นะ แล้วถ้าหลวงตาลงไปยุ่งวุ่นวายกับคนนั้นคนนี้เขา คง ยากจนมากครอบครัวเนี้ย ฮะ จริงไหม อ่า ถ้าจะมาวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องพวกนี้ ครอบครัวนี้ไม่มีกินเลยแหละจริงไหมล่มสลาย เพราะฉะนั้นครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยนะ นะ ต่างเราต่างมีหน้าที่ทำหน้าที่นะ เห็นไหม อ่า โดยไม่มีใครทำอะไรนี่สร้างศาลาสร้างนั่นสร้างนี้ไม่ได้สร้างให้ตัวเองเลย ฮะ สร้างไว้เนี่ยเพื่อใช้ประโยชน์เพื่อสู้ช่วยลูกช่วยหลาน นะ เป็นของแผ่นดินเป็นของศาสนาเป็นของเราทุกคนชาวพุทธที่จะมาใช้ ไม่ใช่เป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะแต่ตอนทำเนี่ยมันก็ต้องมีหน้าที่ ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย จริงไหม ถ้าไม่มีคนรับผิดชอบไม่มีคนทำหน้าที่แล้วจะอยู่กันยังไงจะกินอะไรฮะ ฮะจริงไหม อ่า นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ ฮะ วันวันหนึ่งเนาะ มันต้องทำหน้าที่ของตัว เองให้ดี นะ หลวงตาเนี่ยจริงๆทำแบบไม่มีนะหลวงตาเนี่ยทำเหมือนไผ่พงศธรเลยนะ ไม่มีข้อแม้แม้แต่เริ่มต้น นะ แล้วก็ไม่เคยไปเรียกร้องความเป็นธรรมจากใครด้วย เพราะหลวงตายุติธรรมที่ตัวเราเองยุติที่นี่หรือยุติธรรม ไม่ได้ไปเรียกร้องความยุติธรรมจากใครนี่ในใจมันยุติธรรมอยู่แล้ว ฮะ เห็นไหม อ่า จริงไหม เพราะฉะนั้น พวกเราครอบครัวเรานะหลวงตาว่าทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว นะ แต่จะให้ไม่กระทบกันมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม แม้แต่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันก็ยังถกเถียงกันนะไม่พระอรหันต์ก็ ก็อยู่กันจำนวนมากมันจะประชุมกันทำไมอ่ะ ฮะ จริงไหม ถ้าไม่ประชุมกันเพื่อมาถกเถียงหาข้อสรุปจริงไหม ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วรู้เลยมันต้องประชุมนั่งอยู่ใครอยู่มันเป็นไปได้อะ จริงไหมอยู่กันจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการ ที่พวกเรามาอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นผลดีหลวงตาก็พอใจแค่นี้ พอใจในสิ่งที่ได้ทำมา ลงทุนร่วมกันกับพวกเราทุกๆคน ที่จะสร้าง ศีลสร้างธรรมสร้างหลายๆอย่างสร้างจิตใจคนให้มีศรัทธาในเจริญในใจ ในความดีความงาม ในทางด้านกุศล นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น นะ ไม่ต้องไปฟังใครฟังหัวใจตัวเองเนี่ยนะแก้ไขตัวหัวใจตัวเองเนี่ยนะ นะ ส่วนสังคมมันก็ต้องมีมั่ง หลวงตาเนี่ยก็ต้อง นะ จริงไหม อ่า อ่า เหมือนกับพ่อบ้าน พ่อแม่ จริงไหม ก็ต้องออกไปหาปลาหาปู ฮะ จริงไหม ไปข้ามเหยื่อมาเลี้ยงลูกอะ รู้ไหม อ่า แต่ลูกถ้าลูกหลกๆงี้ก็ต้องขยันเป็นพิเศษแหละ จริงไหมล่ะ ฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นะ เพราะฉะนั้น หลายอย่างเนาะ ทุกคนมาวัดนี่มาเอาผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ผลประโยชน์ทางภาวนา ผลประโยชน์ทางอยากพ้นทุกข์ไง ฮะ จำไว้ ถ้ากูยังมีประโยชน์มาเอาเถอะ กูไม่มีข้อแม้อยู่แล้ว ฮะ กูจะบอกให้กูไม่สนด้วยกูเป็นคนทำแท้ๆกูเป็นคนให้แท้ๆกูเป็นคนผิดหรือไง จริงไหม มันก็สันดานของแต่ละคนมันก็เป็นอย่างนั้น จริงไหม มันโดยไม่รู้จักตัวเองนะ ฮะ แต่ละมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนโง่คนเขาจริงไหม ตัวเองยังช่วยไม่ได้ จริงไหม แล้วพวกคนพวกนี้ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้ทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าใจไม่ตั้งมั่นพอ นะ อย่างหลวงตาเลยไหม ใจสู้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวยืนหยัดอยู่เนี่ย ใครจะไปได้ไปได้ทุกคนเลยในวัดเนี้ยยกเว้นหลวงตากูต้องเป็นคนสุดท้ายของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ จนกว่าจะล้มลงมันนะ ฮะ เนี่ยมันต้องหมักแบบนี้มันต้องมั่นคงนะ ไม่ใช่ขี้หลัดปักเลน ไม่รู้จะทำยังไง นี่ใจตั้งมั่นเลยอย่างนั้น จริงไหม ฮ่า ฮะ จำไว้ หลวงตาต้องยืนหยัด นะนี่ตั้งมั่น ฐานนะกรรมฐานฐานของใจมั่นคงนะมีความศรัทธาในความดีความงาม ฮะ จำไว้ ฮะ เนี่ย เธอจงมาลองดูเธออย่างเงี้ย มาไม่ไม่มาผลประโยชน์คือมาภาวนาไงผลประโยชน์ที่หลวงตาให้คือที่อยู่อาศัย ฮะ อาหารการกินปัจจัยสี่ พอสมควรแก่สมณสารูป จริงไหม เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของตัวของเราเอง จริงไหมล่ะ อ่า ส่วนใครจะเป็นหุ้นส่วนกับหลวงตาอย่างเงี้ย ฮะ หุ้นส่วนเนี่ยเราจำกัดมหาชนอยู่แล้วจริงไหม คนละสี่สิบบาทได้เป็นเข่งเมื่อกี้เนี่ยหุ้นส่วนนะเนี่ย ลงทุนด้วยกันเห็นไหม เราร่วมร่วม ร่วมลงทุนด้วยกันลงทุนในความดีในศาสนาเนี่ย ศาสนาคือใจคนนะ จริงไหม ใจเราจะต้องเข้มแข็งขันติบารมีนำเอาศีลเอาธรรมกลับมาใส่ใจ ฮะ จริงไหมคนที่ขาดความละอายใจมันก็เกิดเห็นไหมลุ่มหลง โทษแต่คนอื่นเขามีแต่ความอยากได้โลภโมโทสันนั่นแหละคือเปรต มันหิวอยู่ตลอดเวลาคืออยากได้ จริงไหม ไม่รู้นะไปว่าคนอื่นเป็นเปรตมันเป็นเปรต ฮะ จำไว้ ฮะ ถ้ากูมีกูให้หมดแหละ ไม่ว่าใครหน้าไหนกูให้ไปทุกวัน ฮะ ก็กูจะให้อ่ะทำไมอ่ะ ฮะ กูก็ทำตามพระเจ้าทานศีลภาวนาไม่ใช่สอนคนให้ทานอย่างเดียวกูต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูด้วย จริงไหม คนมันไม่เคยให้คนอื่นมันไม่รู้หรอกกูเห็นคนอื่นมีความสุขกูก็มีความสุขไปด้วย กูเห็นเขาอิ่มกูก็อิ่มไปด้วย นั่น จิตใจของผู้ให้มันเป็นอย่างนั้น ฮะ มันจะมีอะไรมากกว่านี้ล่ะกูไม่เคยต้องการอะไรเลยกูล้นเหลือแล้วเนี่ยหลวงตาเนี่ย มีเงินสี่สิบบาทแค่นั้นแหละต้นทุนของกูสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จริงไหม ทุกวันนี้มีกระเบื้องกล่องหนึ่งกูก็ว่าเป็นกำไรแล้วถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเป็นอยู่ กูจะเอาอะไรอีก ฮะกูจะบอกให้ ฮะ เมื่อไหร่จะล้มลงก็ไม่รู้ จริงไหม เนี่ยแต่จะทำให้หน้าที่ของตัวเองจงวินาทีสุดท้ายนะ ในศาสนานี้พรหมจรรย์นี้ นะ ไม่มีทาง <coughs> ที่จะหวั่นไหว ไปตามสัญญาอารมณ์กูไม่ใช่ศรัทธานุ่นไม่ใช่ขนใจเบาใจนุ่น นะ ลมพัดไปที่ไหนก็ปลิวไปนะ จริงไหม เนี่ยมันต้องยืนหยัดมันจะเป็นร่มโพล่มไทรคนอื่นได้ ฮะ จริงไหมกูเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งกูก็ทำหน้าที่เฉย คนจะมาอยู่ในต้นไม้ต้นนั้นน่ะนะเขาจะไปอย่ามามันก็เรื่องของเขา จริงไหม อ่า อ่า เพราะฉะนั้น นี่ครูบาอาจารย์เป็นอย่างนี้ ฮะ บางทีก็ล้อไปดูนั่นดูนี่เออมันเป็นยังไงวะอ่ะ อยู่กันยังไงมีขาดเหลืออะไรอะไรพอตกบกพร่องนั่นไม่ได้ไปมองหาจับผิดนะ ไปเนี่ย ไปเพื่อว่าเออมันจะพัฒนาตัวทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม นอนน่ะ ไม่ไปจับผิด ฮะ อ่า เป็นไงเนาะคนมาเนี่ยพักผ่อนสบายไหมเนาะ ก็เป็นแขกเป็นอาคันตุกะเห็นไหม ฮะ เออจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ธรรมะคือหน้าที่เป็นอย่างนี้ อะอะไรมันก็เป็นธรรมะหมดแหละ จริงไหม เออเพราะฉะนั้นเออ เฮ้ยใครแบ่งไปมั่งก็ได้นะปวดฟันเนี่ย เห็นไหมแล้วมึงแบ่งไปได้ไหมกูต้องปวดอยู่คนเดียวของกูเนี่ย จริงไหมล่ะ เออ เพราะฉะนั้น ให้รีบเร่งขนขวายเนาะเฝ้ามองดูตัวเองมีสติเจริญสติเนาะนั่นแหละคือเป้าหมายนะ ของพวกเราขอให้มีจิตใจที่มั่นคงอขอให้ให้กำลังใจตัวเองให้เป็นเนาะ ให้ผ่านพ้นอ่าอ่าแห่งเหตุแห่งทุกข์นี้ให้ได้เนาะอย่านิ่งนอนใจเนาะ